ก็สวัสดีครับ ก็ตอนเที่ยงนะครับ เราก็มา พูดเรื่องธรรมะนะครับ ต่อนะครับ <laughs> อาสาฬหบูชา อาสาฬหะ มาสเมน มาสธรรม โอภาสส่องแสงนำมนุษย์พ้น จากทุกข์ ทุตกรรม นำโลก ใยจะมัวขุ่นค้น ละเบียบ บ้า เบียนกัน อาสาฬหบูชาวันพระธรรม อันล้ำลึกถูกเปิดเผยเป็นปฐม ใยจะมัวขั้วใจกายอย่าง งายงม เป็นชาวพุทธจุดระทมสมชื่อเอ่ย อาสาฬหบูชาถือกันว่า วันพระธรรม เปิดเผยหนทางนำ สัตว์โลกผ่อง พ่องพ้นภัย ที่เกิดแก่เจ็บตายได้ สบสุข ทุกขไสย มัวปิดตา อยู่ใหญ่ไม่รับแสงแห่งพระธรรม อาสาฬหบูชาทำสืบกันมาเพื่อระลึกถึง ธรรมดับทุกข์ที่เหตุ สิ้น กิเลสสิ้นกรรม สิ้นทุกข์สุขสำเร่ง ลานเร่งรีบเทิน อาสาฬหมหาสชี ชวน ชนชาวเรารู้จักทำจัก จน จักใช้ จักประหัตประหาร มน มวลโทษ มวลประโยชน์ ตน ท่านได้ มั่นแม้นมโน หมาย กัลยาชน กัลยาชนนั้นละได้ในส่วนผิด มายึดติดมากมายฝ่ายกุศล หมายมั่นเห็น ว่าเป็นตนของตนเท่ากับ กันกับปุถุชนยึดตัวกู แม้ความยึด จะเท่ากันแต่มันแปลก มันเกิดแยกทางกันดูขันอยู่ ข้างหนึ่งยึด ความทรามกามเชิดชู ข้างหนึ่งยึดความหรู กุศลงาม ปุถุชนเคยหนาทึบ ด้วยฝ้าตา ครั้นนานมา เริ่มเห็นรัตนะสาม คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตามความเป็นจริงใจเกิดงาม นามกัล ยา อันนี้ของท่านพุทธทาสภิกขุนะครับ อริยสัจนะครับ ณ บัดนี้อาตมาภาพจะวิสัชนาพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อและวิริยะความภาคเพียรของท่านทั้งหลายให้เจริญงอกงาม ก้าวหน้าในทางแห่งพระศาสนา ของสมเด็จพระบรมศาสดาอันเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลายกว่า จะสมควรแก่เวลา ธรรมเทศนานี้ก็มีปุพพา ภรณ์ ลำดับเนื่องมาจากธรรมเทศนาในตอนเย็นคือ ปารถอาราสาฬหบูชา ดังที่ท่านทั้งหลายก็ทราบกัน อยู่เป็นอย่างดีแล้วใน ตอนเย็นนั้น ก็ได้กล่าวถึงมัชฌิมาปฏิปทาในฐานะเป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องแรกที่สุด ที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงในวันที่สมมติ เรียกกันว่าวันอาสาฬหบูชานี้ ครั้นทรงแสดงเรื่องปัจฉิมาปฏิปทาแล้วจึงทรงแสดงเรื่องอริยสัจ ทั้งสี่ บัดนี้ก็เป็นโอกาสอันสมควรที่จะได้วิสัชนาในเรื่องอริยสัจสี่ อริยสัจทั้งสี่เป็นลำดับต่อไป ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจฟังให้สำเร็จประโยชน์ ในฐานะที่เป็นเรื่อง เกี่ยวกับความดับทุกข์ ซึ่งถือกันว่าเป็นหลักเป็นหัวใจของพุทธศาสนา ในการบรรยายนี้ก็จะได้กล่าวไปทีละลักษณะตามวิธีที่ใช้ กันมาแต่โบราณกาล คือจะมองกันในลักษณะต่างๆ ทุกทิศทุกทางทีละลักษณะเมื่อครบถ้วนแล้วก็จะเข้าใจสิ่งนั้นได้โดยครบถ้วนถูกต้องสำเร็จประโยชน์ ในชั้นแรกนี้ก็จะพิจารณาไปตามลำดับคือการพิจารณาโดยพยัญชนะก่อน เมื่อกล่าวโดยพยัญชนะแล้วคำว่าอริยสัจนั้น หมายความว่า อย่างไรแยกได้เป็นสองคำคือคำว่าอริยะ คำหนึ่ง แล้วก็คำว่าสัจจะอีกคำหนึ่ง คำว่าอริยะนี้ตามพยัญชนะ คือ ตัวหนังสือก็แปล ไปว่าไปจากอริ อริแปลว่าข้าศึก อริยะ ก็ไปจากอริ ก็คือไปจากข้าศึก คือหมดข้าศึก ก็หมดความทุกข์ สิ่งที่เป็นข้าศึกในที่นี้หมายถึงความทุกข์ คำว่าอริยะ ก็คือไป เสียจากข้าศึก คือความทุกข์ ถ้าเป็นชื่อของบุคคลก็เป็นบุคคลที่ประเสริฐ เพราะว่ามันหมดข้าศึก มันหมดความทุกข์ ถ้าเป็นชื่อของธรรมะก็เป็นธรรมะที่ประเสริฐที่จะช่วยให้บุคคลพ้นจากข้าศึก ทีนี้ก็มาดู ที่คำว่าสัจจะ สัจจะคำนี้ตามตัวพยัญชนะแปลว่าสิ่งเที่ยงแท้ เที่ยงแท้โดยความหมายก็เล็งไปถึงสิ่งที่ มีลักษณะเป็นสิ่งเดียว ไม่ต้องมีคู่มันจึงอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าเที่ยงแท้ จึงมีบาลีว่าเอกังหิ สัจจังนะทุติ ย มัตถิสัจจะนั้นมีเพียงหนึ่งไม่มีสองไม่มีสิ่งที่สอง สิ่งใดเป็นสัจจะเป็นความจริง แล้วมันก็มีจริงเพียง หนึ่งเดียว จะ มีสองจริงในเรื่องเดียวกันไม่ได้ถ้ามันมี หลายจริงมัน ก็คือไม่จริง ฉะนั้นจึงมีเพียงสิ่งเดียว เช่นเรื่องทุกขสัจ ก็เป็นเรื่องทุกข์ทุกข สมุทัยสัจก็เป็นเรื่อง เหตุให้เกิดทุกข์นิโรธสัจก็เป็นเรื่อง ความ ดับทุกข์ มรรคสัจก็จริงในเรื่องหนทางให้ถึงความดับทุกข์ ดังนี้ท่านจึงเรียกว่าจริงมีเพียงสิ่งเดียว มีเพียงจริงเดียว ไม่มีสองจริงใน สิ่งเดียวกัน ทีนี้ก็ดูให้เห็นว่า ไม่ว่าอะไรสิ่งใดๆก็ตามมันมีสัจจะของมันด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าอะไรไม่ว่ารูปไม่ว่านามไม่ว่าสังขารไม่ว่าอสังขาร ถ้าว่าสังขารมันก็จริงของมันคือว่าเป็นสังขารแล้วก็ไม่เที่ยง ก็เปลี่ยนแปลงก็ปรุงแต่ง ถ้าวิสังขารก็เป็น ของที่ไม่มีการปรุงแต่งก็จริงอย่างนี้ สังคตะก็ถูกปรุงแต่ง อสังคตะก็ไม่ถูกปรุงแต่ง อะไรอะไรก็ล้วนแต่มีสัจจะของมัน เป็นลักษณะหนึ่ง แม้ที่สุด แต่ว่าก้อนหิน ก้อน นี้มันก็มีลักษณะเป็นสัจจะของมันอย่างใดอย่างหนึ่ง และ คนจะรู้หรือคนไม่รู้นั้นไม่เป็นไร แต่มันก็มีสัจจะคือความจริงความจริงของมันอย่างใดอย่างหนึ่งจนพูดได้ว่าทุกอย่างมันก็มีอะไรอะไร เป็นสัจจะเฉพาะของมันเองแต่ว่าคนแต่ละคนแต่ละคนนี้ มันมีความคิดนึกรู้สึก ก็นึกคิดรู้สึกไปตามที่มันคิดนึกรู้สึก จึงถือเอา ความจริงตามที่มัน รู้สึกคิดนึก คนโง่รู้สึกคิดนึกอย่างไรมันก็มีจริงตามแบบของคนโง่ คนฉลาดรู้สึก นึกคิด อย่างไรก็มีความจริงตามแบบคนฉลาดมีสติปัญญา ดังนั้น คน จึงกำลังมีความจริงเป็นของตนเฉพาะตนอยู่ในขณะขณะไป ถ้าได้ศึกษาเพิ่มเติม ก้าวหน้าความจริงเหล่านั้นมันก็เปลี่ยนแปลงมันก็ก้าวหน้าไป แต่มันก็มีความจริงเฉพาะเวลาเฉพาะเหตุการณ์เฉพาะตนอยู่เสมอ นี่แหละเป็นเหตุที่ให้คนไม่เชื่อคนอื่นมันมีความจริงของตนเอง ตามที่ตนเข้าใจก็เรียกว่าแต่ละคนแต่ละคน ล้วนแต่มีสัจจะของตนเองตาม ความรู้สึกนึกคิดหรือความเชื่อของตนเอง นี่เป็นสิ่งที่ต้องสังเกตดูให้ดีๆเพราะว่าข้อนี้แหละเป็นเหตุให้เถียงกัน มันมีความคิดความเห็นในสิ่งเดียวกันเป็นเฉพาะคนๆมันก็เลยแตกต่างกัน มันก็เลยเถียงกันได้แม้ในเรื่องเดียวกันเพราะว่าสัจจะของแต่ละคนมัน ก็มีอยู่เฉพาะตน ทีนี้ก็เอาสองคำมารวมกัน ว่าอริยสัจจะ ตามตัวหนังสือก็แปลได้ว่า ของจริงอันเป็นอริยะ คือ ไปจากข้าศึก หรือแปลว่าของจริงที่ทำบุคคลให้เป็นอริยะก็ได้ หรือว่าของจริงของพระอริยะเจ้าก็ได้ หรือว่าของจริงที่มันดับทุกข์ได้สิ้นเชิงไปจากกิเลสความทุกข์โดยสิ้นเชิง จึงสรุปเอาว่ามันประเสริฐคำว่าอริยะจึงมีความหมายตามธรรมดาทั่วๆไป นี้ว่าประเสริฐประเสริฐ ความจริงอันประเสริฐ ความจริงของบุคคลผู้ประเสริฐ ความจริงที่บุคคลให้เป็นคนประเสริฐ ประเสริฐที่ตรงไหน ก็ตรงที่ดับทุกข์ได้ นี่ความหมาย มันเนื่องถึงกันหมดอย่างนี้ ขอให้เข้าใจให้ดีๆว่าคำว่าอริยสัจนั้นหมายความว่าอย่างไร นี้เรียกว่าโดยพยัญชนะตามตัวหนังสือมันว่าอย่างนี้ ทีนี้ก็ดูกันโดยอรรถะ คือความหมายก็ว่าอริยสัจจะ คือสัจจะของพระอริยะ สัจจะเพื่อความเป็นอริยะ แล้วสัจจะเพื่อดับทุกข์สิ้นเชิง ตามตัวหนังสือก็ว่าสัจจะที่ประเสริฐคือไปจากข้าศึก เรารู้จักสิ่งนี้ในลักษณะอย่างนี้เพื่อเกิดความสนใจ ความพอใจในการที่จะศึกษาและจะปฏิบัติเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ ที่นี้ถ้าว่าจะดูในแง่ของไวยพจน์ คำว่าไวยพจน์ก็คือคำที่แทนกันได้ ถ้าไม่เรียกชื่ออย่างนั้น เรียกชื่ออย่างอื่น ซึ่งแทนกันได้ก็ได้เหมือนกัน คำว่าอริยสัจนี้เป็นคำสอนดับทุกข์ได้ นี้จะเรียกชื่ออีกอย่างว่าเยยธรรมก็ได้ ในความหมายที่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เยยธรรม ก็นำไปสอนสัตว์โปรดสัตว์ให้รู้เยยธรรม เยยธรรมก็แปลว่าธรรมที่ควรรู้ ทำไมจึงควรรู้ เพราะว่ามันดับทุกข์ได้ มันก็เลยเป็นเรื่องเดียวกับเรื่องอริยสัจ เพราะมันดับทุกข์ได้จึงเรียกว่าอริยธรรม หรือเยยธรรม เยยธรรมพระพุทธเจ้าตรัสรู้เยยธรรม แล้วก็สอนสัตว์ด้วยเยยธรรม ก็ดับทุกข์ได้ก็ประเสริฐ ก็เรียกว่าอริยธรรม นี้มันแทนกันได้ ถ้าเราได้ยินคำว่าเยยธรรมก็นึกว่ามันแทนคำว่าอริยสัจหรืออริยธรรม ทีนี้ก็ดูในแง่ของลักษณะ และอาการอริยสัจมีลักษณะคือทนต่อการพิสูจน์เช่นเดียวกับสัจจะทั้งหลาย อริยสัจมีลักษณะคือมันทนต่อการพิสูจน์กล้าท้า ให้ใครมาพิสูจน์ว่ามีเพียงสี่อย่างนี้ ใครมาพิสูจน์ให้เห็นว่ามากไปหรือน้อยไปว่ามี ดับ ทุกข์อย่างนี้ใครมาพิสูจน์ว่ามันดับไม่ได้ขอท้าทายให้มาพิสูจน์ ฉะนั้นอริยสัจโดยลักษณะก็คือสิ่งที่ทนต่อการพิสูจน์ ทีนี้ก็ดูโดยอาการและอาการของสิ่งนี้คือเป็นสัจจะ ก็มีอาการดำรงอยู่ ได้ด้วยตัวมันเอง ไม่ต้องมีใครมาหล่อเลี้ยง มาเป็นปัจจัยสนับสนุนอะไรในฐานะที่เป็นสัจจะอันแท้จริง ก็ดำรงตัวอยู่ในฐานะเป็นสัจจะ มีอาการดำรงอยู่ ได้โดยตนเองอริยสัจที่นี้ก็ดูต่อไป ในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า กิจกรรม คือสิ่งที่ควรกระทำอริยสัจมีอะไรเป็นกิจเป็นกิจจะ ก็ต้องพูดว่ามีการ ครอบงำสัตว์สังขารทั้งปวงมันเป็นกฎของธรรมชาติที่จะครอบงำบังคับธรรมชาติ สัตว์สังขารทั้งปวงที่เป็นธรรมชาติกฎของอริยสัจก็มีหน้าที่ครอบงำสิ่งเหล่านี้ ให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของอริยสัจนี้เรียกว่ามันมีกิจอย่างนี้มันมีหน้าที่อย่างนี้ กฎของธรรมชาติอันนี้มันมีกิจอย่างนี้ ทีนี้เลยไปถึงคำว่ารส รสคือวิสัยที่น่ายินดีมีรส มีรสอะไรรสของอริยสัจก็คือวิมุตติ หลุดพ้นจากความทุกข์ในลักษณะที่เป็น เอหิปัสสิโกมีความหลุดพ้นจากความทุกข์ชนิดที่ดีที่ประเสริฐที่เลิศ จนถึงว่าท้าทายให้มาดูเรียกร้องให้คนมาดู เรียกร้องใครๆจงมาดูจงมาดูมันประเสริฐ วิเศษสูงสุดอย่างนี้นี่มันเป็นที่ยินดีของบุคคลผู้รู้ผู้เห็นผู้ได้รับประโยชน์ก็มีวิมุตติ ที่เป็นเอหิปัสสิโกเป็นรส อันเลิศของอริยสัจ ทีนี้ถ้าจะ ให้เลยไปถึงเป็นวิทยาศาสตร์กันบ้างสมัยนี้เขาชอบวิทยาศาสตร์อะไรๆก็เป็นวิทยาศาสตร์ เรื่องอริยสัจนี้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์อย่างยิ่ง เพราะมันเป็นกฎ เกณฑ์ของเหตุผลของกฎแห่งเหตุผลที่มีอยู่ในที่ทั่วไป ในจักรวาล หรือในทุกๆสิ่ง จนไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรดีกฎแห่งเหตุผลตามหลักของธรรมชาติตามกฎของธรรมชาติ มองกันโดยวิทยาศาสตร์อริยสัจมันเป็นอย่างนี้มันเป็นกฎแห่งเหตุผลโดยความเป็นกฎแห่งเหตุผล ตามธรรมชาติของธรรมชาติดังนั้นอริยสัจจึงเป็นวิทยาศาสตร์ กล้าท้าให้คนพิสูจน์ใครมีปัญญาอย่างไรก็ท้าให้มาดู ให้มาคัดค้านเสมอในฐานะเป็นสิ่งสูงสุดที่ควรจะรู้ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือน รู้แล้วก็จะดับทุกข์ได้ให้นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายมาพิสูจน์ดู เพราะว่าอริยสัจเป็นกฎของธรรมชาติกฎเกณฑ์ตามทางวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องอริยสัจจึงเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ ทีนี้ก็จะดูกันต่อไปถึงข้อที่ว่าประเภทประเภทคือการจำแนกแจกแจงออกไปเป็นกี่อย่างอย่างเมื่อกล่าวโดยประเภทอริยสัจก็มีแจกไว้สำหรับศึกษา หลายประเภทเหมือนกันถ้าจะแยกเป็นสี่อย่าง ก็มันอย่างที่รู้กันอยู่แล้วทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอริยสัจสี่คืออะไร คือเรื่องทุกข์ เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์เรื่องความดับสนิทแห่งความทุกข์ เรื่องทางให้ถึงความดับสนิทแห่งความทุกข์เป็นสี่เรื่องฉะนั้น โดยประเภทอย่างนี้มันก็มีสี่อย่างทีนี้มันมากนักย่อให้มันเหลือน้อยหน่อยมันจะเหลือสักสองประเภทคือเรื่องทุกข์กับเรื่องดับทุกข์ก็เหลือประเภทเพียงสองประเภทคำว่าทุกข์หรือเรื่องทุกข์มันก็รวมเอาเรื่องเหตุให้เกิดทุกข์เข้าไว้ในตัวด้วย นับรวมเสียงเป็นเรื่องเดียวว่าเรื่องทุกข์ เรื่องความดับสนิทแห่งความทุกข์มันก็รวมเอาวิธีที่จะดับสนิทไว้นั้นเข้าไว้ในตัวด้วย เป็นเรื่องความดับทุกข์ด้วยกันเลยสองเรื่องคือ ข้อความนี้พุทธองค์ทรงเน้นมากที่สุดคือ ตรัสว่าบุพเพจาหัง ภิกขเว เอตระหิจะทุกขันเจวะปัญญาเปมิทุกขสัจจะนิโรธังดูก่อนภิกษุทั้งหลายแต่ก่อนนี้ก็ดีเดี๋ยวนี้บัดนี้ก็ดีเราตถาคตบัญญัติเฉพาะเรื่องความทุกข์ กับความดับ ไม่เหลือ แห่งทุกข์เท่านั้นไม่ตัดเรื่องอื่นให้วุ่นวายมากไป เสียเวลาเปล่าอยากจะพูดว่าไม่ตัดเรื่องที่มันเสียเวลาทุกเรื่อง เลยแม้แต่เรื่องของ พระองค์ก็ไม่ต้องตรัส เว้นไว้แต่ มันจะเกี่ยวกับเรื่องความทุกข์และความดับทุกข์ ฉะนั้น จึงถือว่ามันมีสองเรื่องหรือสองประเภท แจก ออกเป็นสองเรื่องคือเรื่องทุกข์กับเรื่องดับทุกข์ นี่ก็ไลฟ์สดมา 20 นาทีแล้วนะครับก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวก็จะมาพูดเรื่องอริยสัจต่อไปนะครับ ก็สวัสดีครับ